สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับเวลานี้ รถ6ล้อมา เอา จัดใจจัดใจ เอาวันดีวันดี เอาลุงต้อยมาถึงแล้วนะฮะ โอ้ นะฮะนี่เพชรพันล้านมาแล้วนะฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห ดีฮะเพชรพันล้านมาถึงแล้ว นำทีมโดย ลุงต้อยนะฮะ เป็นจังไดออกมาจากโมง ทีนึงบ่โอ้มาหอดไว้ตัวละ <laughs> โอ้ขับรถเก่งอยู่ ทีนึงมาหอดไว้อยู่
สวัสดีค่ะ อุ้ย
เอามา
ค่ะ
โอ้
โจ บอกว่า
กำลังจะเอาเพชรพันล้านลงนะฮะตอนนี้ โอ้คนพาสั่งหน่อยคน มาเชือกเดียวนะครับมาเฉพาะเพชรพันล้าน ออกมาจากบ้านตีนึงเนาะ มาถึงนี่ก็ กี่โมงนะครับดูดิ6 โมงกว่าๆ6:30นะครับ วันตาก็มารอต้อนรับอยู่ตรงนี้นะฮะ มารอต้อนรับ ถ้าเพชรพันล้านไปเมืองไหนเนาะไปรักล้างบ้านบ่ อ๋อ ติดดมกันอ๋อ นี่ครับ นี่ฮะพวกเราก็
ดาราหลักพลัง
รอต้อนรับนะ ลุงต้อย วันนี้ยกทีมมาเลยนะลุงต้อยยกทีมมาเลย พี่ละไมสวัสดีครับพี่ละไมครับ คุณนัชพรนะครับพี่แหม่มนะครับคุณอำไพวิชาพัฒน์นะฮะ โมบายสวัสดีครับผม คุณยุพินสวัสดีครับผม โอ้โห โอ้ นะครับ มาดูเวที เวลาผมก็งงอยู่เหมือนกันอยากเห็นว่าเขาเอา น้องช้างขึ้นน้องช้างลงเขามีอะไรอ๋อเขามีโต๊ะอีกเนาะโต๊ะ3ชั้นนะเนี่ย เขามีโต๊ะ3ชั้น อย่างไวนะครับ โอ้โห เอ้านี่ฮะโอ้เขามีเปลผูกตัวละ มีเปลผูกให้ยืนตัวละ กันล้มบ่หรือกันนอนบ่เหรอ ให้ยืนนะฮะ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ อ๋อ เป็นไม้นะครับ ไม้กันนอนนะ นี่ฮะ กำลังจะเอาน้องเพชรลงนะฮะ ลุงต้อย เป็นยังไงครับน้องเพชรพันล้านเคยเจอตัวจริงหรือยังครับผม <laughs> น้องเก็บของอาย พูดไม่เก่ง โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ อ้าวใครมา โอ้เฮียเด คิดว่าหลงป่าแล้ว คิดว่าหลงป่าแล้ว
ป่าดง
เอาละครับวินาทีพี่วีระเจอน้องเพชรนะฮะ โอ้โหโอ้โห นี่คือความตั้งใจของ คาดหวังมากเลยเนี่ยหน้าตา นี่ฮะ
ถึงแล้วจ้าแม่ เบอร์เลย
เรากำลังดู วินาที สวัสดีจ้าเพชรพันล้าน โอ้ นะฮะ เอาดูวิธีการลงนะฮะตอนนี้ฮะ เขาลงกันยังไงโอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
ไม่ได้นอนเจอใช่ไหมเพชร
ตุยนุ้ยตุยนุ้ยตุยนุ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้
โอ้ย
ยตุย
้
โอ้ย
นุ้ยตุยนุ้ย
โอ้ย
ตุยนุ้ยมาแล้ว
ที่ไหนเนี่ยนะเพชรว่าที่ไหนเนี่ย
งง นั่นต้นมะม่วงต้นยูคาต้นยูคา
เอาเขาไปพุ่นก้อนก็ได้แม่ ผมเตรียมหลักไว้แล้ว ครับ ครับ
ครับถ้าจะอาบน้ำก็จะได้อาบได้เลยร้านอาบน้ำนี่
ขอจับมือหน่อยน้องเพชรจับมือหน่อยเร็ว
มองหามันเป็นหลักซ้ายพ่อ
จับมือหน่อยจับมือกันนะจับมือกันสวัสดีครับสวัสดีครับจับมือกัน
เป็นหลักเก่าพระเอก คุยไว้เรียบร้อยแล้วคุยไว้เมื่อกี้
<laughs>
อะไรกระเป๋าอะไรไป
นั่นแม่ตัวนั้นกันมาดี
นะครับ
โอ้นั่นแม่
ขอจับมือหน่อย
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเพชรครับ จับตัวหน่อยครับ โอ้ย
ผ่านก็เบอร์อยู่
โอ้โห พากันทนกัน จับตัวหน่อย
ให้เพชรพักก่อนแป๊บนึง
เอาให้พักก่อนให้พักก่อนอ่ะ โอ้เอาเราก็ตามติดไปเลยครับตอนนี้ฮะ อ่ะ วันนี้ ปอควานมาสองท่านนะฮะโอ้โห
กำลังเบอร์อยู่
จ้าดีจ้า ดีจ้าเอากล้วยเอาอ้อยไหมจ้าพ่อเพชร เออเอาย่าเนเปียไหม
โอ้ยกินบ้านได้หรอกครับง่วงนอนแห้งเลยแหละ
โอ้ตอนนี้ง่วงนอนอยู่บ่
ง่วงนอนไปนอนขึ้น
โอ้ไม่นอนเมื่อคืนเอานอนก่อนสนะ เออโอ้ดีฮะ
อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอพักก่อนเพชรเพชรมานี่เบอร์นอนอยู่
เอาไป นอนพักผ่อนก่อนนะเพชรนะอาบน้ำไหมจ๊ะ แปรงฟันหรือยัง เดี๋ยว เสียงหน่อย
ฮะ เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนครับเอาเขาไปอาบน้ำมัน
โอเคโอเค ให้เพชรพันล้านพักก่อนนะครับ เพราะว่า มาออกจากบ้านมาตีหนึ่ง ยังไม่นอนครับยืนทั้งคืน
คนเบอร์คือกัน คนก็เบอร์
โอ้คนกระเบือกันมาเนี่ย โอ้พ่อใหญ่ต่อยเราขับรถมาทั้งคืนดีกว่า เราก็ไม่ได้นอนด้วยกันแล้ววะ เออ
ตันๆได้ประมาณยาวมียาว
อ๋อ
ต้นนั้นนี่ครับ
เดี๋ยวพ่อได้นอนก่อนคนอันนั้นนอนเลยลูกเร็วเดี๋ยวพ่อนอนเพื่อน
นี่ครับ เราก็ ให้น้องเขาพักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปข้างในเนาะ ควันต้าก็เตรียมหลักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เต็นท์ที่2นะครับนู่นข้างๆสระน้ำนะครับ สำรวจพื้นที่ก่อน โอ้ เห็นหญ้าก็ รีบเคี้ยวรีบดึงเลย นี่ฮะ
กันนะคะจ้าแม่ให้เพชรอยู่นี่ก่อน
รีบเคี้ยวรีบดึงเลยนะฮะ
ตาลอยเลย
โอ้
อยู่หน้าดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ดีครับผม
ฮะ
ครับ เต็มที่เลย
ครับครับสาวเดียวเลยบ่
เสาเดียวเลยครับ
สาวเดียวบ่ฮอดนี่เลยโอ้ไวอยู่ซะละ เจ้าขับไวอยู่
ตีหนึ่งแล้ว
เออ
มาถึงจอดก็รอหนึ่ง
อืม
ตีหนึ่งอยู่เฉยโอ้ตีหนึ่งอยู่ลึกอะ
เออ สาวเดียวเลยบ่ฮอดนี่ขับเก่งอยู่
แปลกจังเพชรบอก
เออ
เมื่อคืนได้ไปอยู่กับพี่ วันนี้มาอยู่ตัวเดียวอีกแล้ว งงจัง
เดี๋ยวเข้าไปหาพ่อพายนะ
นั่งรอ
น้องเพชรนะ
จ้าแม่
เอาละ ที่นอนมันเลยมันคือนอนไปนอน
พี่ผมอยู่ไหนครับพี่ผมอยู่ไหน
นอนไปเมียนดอก
งงแม่งง
งงอยู่
งงอยู่บ่
งง
พี่ตกใจเนาะว่าหวังไหนเนาะ พามาใส่เนาะคือสบายเนาะ ก็ยังอุ่นใจดักเห็นหน้าเจ้าของอยู่ มาเดียวกันมาอยู่หรอกมา
มาแล้วครับเดี๋ยวมาเจอกับงงไปเด้อ เพชรงงใจ
นั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เพชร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 ไม่ได้ได้นั่น
นายของเขาลูกของเขา
เดี๋ยวใส่ปอกที่กัน
ของเขาของเขา
นี่ครับ นี่ครับ มาถึงแล้ว อ่ะไม่ดอนบอไม่ดอนบอจับมือหน่อยจับมือหน่อยเย้
งงอยู่แม่ มาเด้อปลุกแม่แม่จำเช้ากับเพชรพันล้านกันจ้านะคะแม่ เขาให้อยู่ที่นี่เหรอคะไม่นะคะแม่ให้เข้าไปอยู่ข้างในนะคะแม่
อ่ะน้องเพชรพันล้านเดินทางมาถึงแล้วครับ